เพื่อนๆดูนี่ครับ นี่คือคลิป ธงชาติไทยโบกสวัสด บนภูมะเขือ อย่างสวยงามเป็นบรรยากาศในตอนเช้า สถานการณ์ที่ผมจะมาพูดวันนี้มันเป็นทางสองแพร่ง นะครับ ผมโปรยหัวข้อว่า อธิปไตย หรือ ประชาธิปไตย มันมีเหตุผลสำคัญ อยู่สองสามประการที่ เราได้มาถึงทางแยกที่มันเป็นทางแยกสำคัญ ของระบอบการปกครองของไทย ทางแยกแรกคืออธิปไตย ทางแยกที่สองคือประชาธิปไตย สถานการณ์ตอนนี้คือพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาชนอยู่ตรงกลาง และก็พรรคเพื่อไทย มันมีการวิ่งเต้นกันอย่างรุนแรงนะครับ ทั้งพรรคเพื่อไทยและก็ พรรคภูมิใจไทยเพื่อจะชิงความได้เปรียบ ในการเข้า ชิงอำนาจ นะครับของระบอบราชการ การอยู่ช่วงชิงอำนาจตรงนี้มันจึงเป็นทางแพร่งที่สำคัญ เพราะสำหรับพรรคประชาชนนั้นเขาไม่ได้สนใจ การปกครองณตอนนี้ ภาพที่เขามองไปข้างหน้านั้นมัน ไกลกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน ส่วนพรรคเพื่อไทยสถานการณ์ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานั้นเราก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าเรา ใกล้จะสูญเสียอธิปไตย ของประเทศ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับความจริงแล้วเขมรทั้งสิบเอ็ดจุดรวมถึงบ้านหนองจานนั้นเราถือได้ว่าเราถูกละเมิดอธิปไตยแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนพรรคประชาชนนั้นภาพที่เขามองเขาไม่ได้มองตรง อธิปไตยเลย เขากลับให้เหตุผลซะด้วยซ้ำว่าดินแดนมันไม่มีจริง เป็นความคิดที่มันอยู่ ใน ผมไม่รู้ว่ามันมันมีแนวคิดอะไรอยู่ในหัวของเขานะครับ แต่ปัจจุบันสิ่งที่เป็นอยู่คือเขาเป็นคนที่ชี้ว่าเขาจะไหลไปทางไหน ส่วนทางฝั่งของคุณอนุทินนั้น ผม ก็มองด้วยใจเป็นกลางนะครับเพราะผมมองว่าสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะทำอะไรบ้างซึ่งภาพคำตอบและธงมันชัดมากตั้งแต่วันแรกที่มีการ สู้รบกันคุณอนุทินก็อยู่ที่ชายแดน แม้กระทั่ง พ่อใหญ่ นะครับก็ ปิดอารีนานะครับให้คนอพยพเข้ามาอยู่ สถานการณ์ที่มันเป็นทางสามแพร่งนี้ก็คือว่า ทางเพื่อไทยเองก็ทอดสะพานให้กับ ทางพรรคประชาชน อยากจะทำอะไรจัดเต็ม ครับเงื่อนไขทุกประการของพรรคประชาชน ส่วน ทางภูมิใจไทยนั้นเราก็เชื่อว่าเขามีธงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ก็วาง หมากกลที่เขาจะเข้าไปจัดการ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ถ้าประชาชน เดินเกม ไม่ดีนะครับเพราะไปทางซ้ายยังไงก็ถูกด่าไปทางขวายังไงก็โดนดี คือยังไงทางเลือกที่เหมาะสมนั้นอยู่ในใจของพรรคประชาชนนะครับว่าคุณจะเลือกประชาธิปไตย หรือคุณจะเลือกอธิปไตย สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลล็อกพรรคประชาชน แน่นอนในอนาคต คุณจะล่มสลายไปพร้อมกับพรรคเพื่อไทย หรือ คุณยังมีเวลาที่จะหายใจ ที่จะไปผลักดันในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณแต่ผมเชื่อว่าด้วยข้อมูลที่พรรคประชาชนมีอยู่ในมือนะครับ คือเขาน่าจะไม่ยอม ตายไปพร้อมกับ ซากศพหรือพรรคเพื่อไทยแน่นอน ดังนั้นต้องจับตาดูวันจันทร์นี้นะครับถ้าสถานการณ์ เป็นทางพรรคประชาชนพลิกไปทางเพื่อไทย รับรองพรรคประชาชนจะเป็นคนวางหมากกลล็อกตัวเองเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง สถานการณ์จะยิ่งเป็นลิงแก้แหพันไม่ได้ดูจากโพลของประชาชนก็ได้นะครับว่าผลของพรรคเพื่อไทยตลอดระยะเวลาสองปีนั้นต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของประชาชนเอง ยัง ไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ถ้า คิดว่าเกมนี้อยู่ในมาในมือประชาชนความจริงแล้วผมไม่ได้มองว่าเกมนี้ ประชาชนมีทางเลือกมากนักเพราะมันคือเผือกร้อนครับ